สวัสดีครับ ตอนนี้อันนี้คือรายการ Itim the TV นะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมอ่านมันก็ยังเขียน มาครับ วันนี้เราจะเล่นเกมอะไรดี มาครับ เราจะมาเล่น Jurassic World กันนะครับ เป็นเกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นมานานแล้วผมก็เลย อยากจะ cast สักครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยผม cast เกม อะไรนะที่มันตีนั่นน่ะจำชื่อมันก็ไม่ได้ ก็ ขอโปรโมท ด้วยแล้วกันนะครับ ห้องผมนี่ ผมก่อนเพราะว่าผม เนี่ยอยู่โรงเรียนอะไรจังหวัดอะไร ผมจะบอกแค่ว่าผมอยู่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เนี่ยครับฟาร์มของผม จะฟักแล้วฟักแล้ว นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรบ้าง ก็อยากบอกว่าผมขอให้ นารูโตะ เกมเมอร์ด้วยนะครับนารูโตะเอ็ก เล่นกับเพื่อนผมแล้วก็ โค้ดทีวี นะครับ แล้วก็ นี่อะไรวะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า อะไรสักอย่างครับ อ๋อฟักอีกแล้วเหรอ โอ้ยนี่เรื่องมากมากเลยครับผมจะบอกให้ ถ้างั้นเรามาฟักไอ้นี่กันดีกว่าฟัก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 มันเข้าไป โอ้ยต้อง1,500มาครับเดี๋ยวเอาตัวไหนดี นี่แล้วกัน มาดูกันครับ มาครับอันนี้นี่ผมจะดูนะครับดูนะครับ เกมนี้ครับผมเนี่ย นี่ครับ ไปนะครับ ไปด้วย ผมอยากจะบอกว่า อันเนี้ยผมชนะแล้วแล้วมันไม่ยอมให้ผมชนะเข้าใจไหมคือผมชนะมันแล้ว แต่ว่าผมมันเด้งออกมาครับ โอ้ไอ้นี่เลเวล20เนี่ยครับไอ้ นี่ในสองเนื้อตัวนี้ครับเนี่ย นะเลเวล20แต่แค่นี้แต่ว่าตัวนี้เก่งกว่าครับเลเวล14โคตรเก่งนะครับไปครับ ก็ไดโนเสาร์นี้นะครับ น้ำนี่แพ้น้ำแพ้บิน ส่วนกินเนื้อแพ้น้ำนะครับ แล้วก็ กินพืชแพ้ กินพืชแพ้ เนื้อ มาแล้วครับ ตีแรงมาก มันมีอยู่สองครับ ถ้าตัวที่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับแปลว่า บล็อกได้นะครับ อัน ถ้าเราน้ำกับอันนี้เนี่ยครับ มันอันนั้นนะครับ มัน เป็น ไป ตรงข้ามกันก็เลยโจมตีตามปกตินะครับ ตายเลยตายเลย มันตีสองผมก็ตายแล้ว แหมโว้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมีน้ำอีกอยู่ ไม้ตั้งห่วงครับ บล็อกหนึ่งครับ เราเกมนี้ส่วนมากต้องเน้นบล็อกนะครับ มันมีสี่ครับมันใช้เท่าไหร่ ตีสี่ไม่ได้บล็อกครับ เข้าหนึ่งครับ น่าเสียดายครับ ของเขาไม่ใช่อะ ครับเรามาเล่นกระต่าย โอ้บล็อกได้ครับ มันมีสี่ครับ นี่ครับแล้วสายตัวนี้เราก็มา ตีแปดครับถ้าไม่ตายนะครับ มาถ้าไม่ตาย900 ร้อยพันเลยครับ พันเลยพันเลย โอ้1,240ครับ ตีแรงนะครับตัวนี้ วิสตอรี่เลยครับ ยอดมากครับ มาครับ โอ้ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ผมได้แล้วครับโอ้200โอ้โห โอ้โห ได้แล้วครับ โอ้โหผมได้แล้วครับ โอ้โหผมได้แล้วครับ ไม่อยากเชื่อผมได้มาแล้วครับ โอ้โห สุดยอดนะครับผมว่าฟักนานแน่ๆเลย ผมจะได้มา level up แล้วครับ โอ้สุดยอดมากเลยครับ โอ้ ได้นั้นเพิ่มตั้งเยอะเลยครับ โหแบบเป็นอะไรที่โคตรดีเลยครับ
ทำอะไร
ฮะ
เล่นเกมเลิก ไม่ขายของหน้าบ้าน เปิดไปเลย ขวดน้ำ ใส่ตู้เย็น
ครับ โอเคครับ ขอโทษนะครับ คือเมื่อกี้พ่อเข้ามา โอ้โห อะไรวะ อึ้งเลย คือพ่อเข้ามา ไม่เป็นไรครับมา เรามาเล่นต่อกันครับ ตอนนี้อาหารมี 93,000 ครับ โอ้โห My goodness 13 ชั่วโมงครับ มีฟัก 13 ชั่วโมงครับ สุดยอดมากครับ นะครับ แล้วก็จะมา หมดแล้วเหรอวะ โอเคครับ มาสู้กับตัวนี้กัน เลเวล31ครับ โอเคพี่เลเวล20นี้ กินเนื้อเทนี้ก็ได้ ปีกความโอเคครับ ไปแล้ว Let's go let's go แล้ว มีตัวโหดเยอะไม่ต้องกลัว ไม่ได้อวดดีฮะ คือโหดแต่ว่ากาก เราก็เจอแล้ว ผมว่ามันตีแน่เลย ไม่ตีเฉยวะ ที่ผมรอบนี้ตีชัวร์ เนี่ยสี่ตีชัวร์แล้วครับ เปลี่ยนตัว ได้ไงวะ ตีมาสองไง ว่าตายเลยครับ โอ้ขนาดเลเวล21นะ โอ้ เดี๋ยว โอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว อันนี้ตัวที่ผมมีครับอันนี้ผมมี เก็บตีครับเราจะใช้สูตรเก็บตีกันนะ ตีมา7ครับ ฟาดมาอย่างนี้แล้วมัน โอ้โห ตายแล้วครับ อีสี่หนึ่งตายนะเนี่ย เอาไม่ตาย ไม่วะ แพ้แล้วครับพี่ผม แพ้แล้ว โหดจังวะ โห อยากเชื่อว่าจะไม่ตายเลย ไม่ตายวะ ไม่ตายวะ ใช่ตายวะ ไม่วะ ช่างเถอะครับมา เล่นต่อกัน ตามไปต่อครับเก็บอาหารสิ รอก่อนนะเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะฟักแล้ว โอ้ใช้โคตรเยอะเลยครับ ไปดีไหมวะ เอาเลยไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วตัวใหม่มา เปิดให้มันอลังการไปเลยครับ มาครับ นี่ครับฟักตัวน้ำ เท่มาก
กิมตามพ่อที่กิมตัดลวดเนี่ย
พ่อ กินเยอะมากครับ พ่อพี่ถามว่าครีมตัดลวดอยู่ไหน
อยู่ตรงหน้ากองเบียร์ของเขาขาย
ครับ พี่เอฟพ่อบอกว่าอยู่หน้ากองเบียร์ ขอโทษนะครับเมื่อกี้พี่ไม่ใช่ครับ
มาเห็นครีมตัดลวดบ่ ว่า เห็นครีมตัดลวดบ่
เห็นโอ้โหเห็นครีมตัดลวดไหม
นี่ไง
เอาวัน
หรือเปล่า
ให้พี่เอฟเลย โอ้อาหารผม จาก 90,000 ครับ จาก 90,000 อึ้งเลยครับ ผมถึงกับอึ้งเลย ผมนี่ถึงกับอึ้งเลย ท่านก็ขอจบคลิปไว้ เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ